นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ บัดนี้ เชิญฟังเรื่องมหาเวชชาดกฉันสิบรรยายยกเทศนาจะสอนเป็นคำก่อนนิสานแลกระแสเสียงสันเสกฝากเป็นเอกลักษณ์ไว้ผู้ฟังได้ยินตอง ขอเชิญพวกพี่น้องพ่อและแม่สาธุชนหมดสู่คนที่มาฟังให้เจอจำเอาไว้ ตอนพระโพธิญาณไทยของเฮาเสวยชาติเป็นมหาเวทานได้ท่านสั่งแต่งกุศล บารมีเลื่อนล้นเต็มเปี่ยมได้บำเพ็ญนับว่าเป็นแนวทางได้ย่างตามงามล้น จังว่าคนใดหูกะทำตามของเหตุหวนลำลึกนึกไว้คนนั้นประเสริฐหลาย นี่หากเป็นชาติไทยที่ยิ่งใหญ่โพธิสัตว์ถัดมาเป็นองค์พระพุทธโคดมเจ้า ฉันสินำมาเว้าจับสำเนาให้เห็นก่อนคติธรรมแทรกซ้อนพอสิได้ใจตอง ขอเชิญพวกพี่น้องพ่อและแม่สาธุชนฟังเอาเถิดสิเกิดผลประโยชน์มีคุณเพิ่ม ทานสะพรกันเริ่มประเดิมมาให้มันมวน13กันทวนทวนจังจบมนภาคเสียง พันคาถาตลอดเกี่ยงสมบูรณ์แบบเทศนาตมา สิไก เทศละครย้อน้อม สาธุชนผู้มาล้อมสดับเสียงผู้เชี่ยวชาญบรรณาการฝากตอนในฟังตอนเรื่องนิทาน เอาบาดนี้ว่าสันสินสังฟ้ายังเข้าสู่ฤดูหนาวเหมันมุงมัวมิดอิ่มละอองไอ้กวง วายโยเยวสยวกายเยียบหิมพานยันเยินยามเศร้าหมอกสลวงสุริแสงสัตว์ปัวยามแจงไอเอ้ยไอละเฮยควันจางนิราชโซนเสียสิ้น งามสัตว์ในดินแดนใต้มนุษย์ทวนทวนทุกเทียบเสียงสดแซวแซวกองกอมพนัง องค์พระเวทผู้อยู่ยังสถิตยันวงโกฏพร้อมมัดสี ผู้ทรงพจน์กระดังเดียวโดยดำ2 เดือนทวนแต่ท่านอ้วนควายภาคยากน้ำความอยากมุมเมืองไต่ไปนิพพาน ข้าแต่พระพิธานมัดที่เอ่ยทุนแถลงปานนี้สองแพงหักลูกเฮาผู้ท่านแล้วคงสิแล้วแห้งลาพามานาใส่สวงหรือสิขามป้ากวงไปได้ไปละน้อง พี่เอ้ยกินคำใดกะคึดพอละผลมากเป็นกองกล้วยยองของลูกมักมักเวอหวานตาลอ้อย ขั้นแม่นสอ สอยอยู่นำกันคือสิคองเห็นลูกกินอิ่มท้องกะพ้อยโออิ่มกะใจ เสือว่าเป็นถาดใส่กินบ่อิ่มกะหิวโหยังบ่เคยทนทุกข์ที่ถูกทรมานซ้ำกำยังนอนสองลาเป็นท่าสาแต่ยังอ่อนอ่อน มิ่งแก้วหากกำแล้วลูกแพง องค์ฤาษีกะจึง เจ้าอย่าบนทนอกมัดที่เอ้ย คนมีบุญบ่หอนทุกตลอดไปไกลเยิน บังเอิญเห็นเจอพ่อธรรมดาสังขารโลกสุขทุกข์ที่ชั่วนั้นมาพร้อมให้คิดเอา เส้นดังไข่และเจ้าแต่เขาก่อนก็มีสุขบัดนี้เจอความทุกข์บ่อาจหนีไปพ้น ตกวางจนได้นอนดาวถึงเขายังบ่อยู่ลูกทั้งคู่เขาก็ได้มาใส่ดอกสวงกรรม สั่งทอนางอย่าเติมซ้ำทำให้พี่เสียผลลูกสองคนทำดวงตาดวงใจหักปันใดบ่จักตาน ตกลงทานไปแล้วแม่นเสียดายกะเลยเปล่า คิดไปหลายแห่งสิเอาเหงาเศร้าบ่สวงเบย ปรงเสียเถิดน้องเอ๋ยหักความโศกโศกกาบำเพ็ญศีลภาวนา ต่อไปให้เพียงพร้อม ซอยสั่งหอมพระราอยู่หากบุญสู้ลูกสิไว้ คันบ่มุดมอดมวยกะคงคงละไว้หาม จบบทบาทเจ้าฟ้าสุนทรวารัสสีศีลได้ยินเสียงอึกกาทึกสนั่นโด่งดังก้อง มองลงไปทางใต้ตกพระทัย กะใจหูอาริราชศัตรูคงสิมาเข็นฆ่าให้หมดสิ้นกินพระวงศ์ มัดสีสีบอกจงคงสีบ่เป็นอย่างดอกพี่เอ้ยคันแม่นเสียงดนตรีกะแม่นเมืองเอาปน บุญมาถึงแล้วมังอายอันตรายอย่าได้วันจาตุรงค์หมู่นั้นเพียงพร้อมระดาษดาม ว่าแม่นของเจ้าฟ้าเสด็จพ่อสีพี่เฮาปุ่นแล้วมาเชิญเอากับวังดังพระพรที่วันไว้ พาเวทใจบานแมงบัดเมียแพงเว้าต่อกะเลยรอรับท่าหาไทยราเบิกบาน เอากล่าวถึงพระพ่อทานละพร้อมไพไทยคูณขึ้นไปทวนพระฤาษีพมตีนางแก้ว พ่อมาเห็นกันแล้วหาไทยบ้านชันแพ้แม่เห็นสองแก่นแก้วมาแล้วกะแล่นถึง นางกะอุ้มกอดแก้วล้มลูกเกศาสองบุตรตาสมานัดดังพระมารดาไทย น้ำตาไหลลิ้นลวงหาไทยดวงล้นเพียงพากันวิสัญญี สลบลงสู่พื้นคนสะอื่นชื่นชม หัวกษัตริย์กะเท้าลมลมปันวิสัญญีชาวสีพีผู้มารับกะเท้าตายลงสิ้นไผกะวินเวียนลมเป็นลมอยู่กลางป่า สร้างและมาบ่กินยาดอกง่วงเหงา ฮ้อนถึงพระพ่อเจ้าเทวราชอินตาเทลงมายังฝนให้หมู่คน กลุ่ม สมโมหกษัตริย์พร้อมประชากรกะเลยเตือนฝนโบกขารพัดตกสู่พื้นกะเลยเฟือนเชิญมานู ฟังสากลยาวเฝ้าโยสนไสโยพร้อมไพ